Litecoin กำลังเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เลยนะครับ สถาบันการเงินอย่าง Citadel ก็เข้ามาเอี่ยวด้วย เกิดอะไรขึ้นกับแร่เงินดิจิตอลตัวนี้กันแน่ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนช่อง coin one oh one กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญสำคัญครับ มาดูภาพรวม Litecoin กันก่อน สินทรัพย์ตัวนี้เขาเด่นเรื่องความน่าเชื่อถือนะ ทำงานต่อเนื่องมา สิบสอง ปี ไม่มีหยุดเลย
ใช่ค่ะ ความเสถียรตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นจุดแข็งมาก ๆ ในโลกคริปโต
เป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยที่ทำให้หลายคนเรียกว่าแร่เงินดิจิตอลแล้วสถาบันต่างๆ ก็เริ่มหันมามอง
ค่ะ แล้วล่าสุดเขาก็เพิ่งเปิดตัว Nexus Wallet เป็นกระเป๋าเงินตัวใหม่
อ๋อ ตัวใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจครับ
คือเพิ่มทางเลือกเรื่องความเป็นส่วนตัวให้ผู้ใช้ค่ะ สามารถเลือกทำธุรกรรมแบบเปิดเผยปกติ หรือจะใช้ที่อยู่ส่วนตัวก็ได้ อันนี้จะช่วยปกปิดยอดเงินคงเหลือจำนวนเงินที่โอนได้
แสดงว่ายังพัฒนาอยู่ตลอดไม่ได้หยุดแค่เรื่องความน่าเชื่อถืออย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ยังมีนวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมาเรื่อย ๆ
การมีทางเลือกเรื่องความเป็นส่วนตัวนี่ดีเลยครับ ทีนี้ขยับมาเรื่องกลยุทธ์การถือสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเงินสำรอง หรือ Treasury Strategy ที่กำลังพูดถึงกันเยอะในหมู่บริษัทต่างๆ บ้างครับ
ค่ะ แต่ว่าแนวทางที่ Litecoin Foundation กำลังผลักดันอยู่เนี่ย มีความน่าสนใจไปอีกขั้นนะคะ
ยังไงครับ
คือไม่ใช่แค่แนะนำให้บริษัทซื้อ Litecoin เก็บไว้เฉยๆ แต่เสนอโมเดลที่ต่างออกไป คือให้บริษัทที่ทำ Treasury ด้วย Litecoin เนี่ย เอาเงินทุนส่วนหนึ่งกลับไปลงทุนในระบบนิเวศของ Litecoin เองเลย
อ๋อ ลงทุนกลับเข้าไป
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน หรือลงทุนในบริษัทที่พัฒนาต่อยอดบนเครือข่าย Litecoin
ฟังดูเป็นการสร้างวงจรการเติบโตที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่ถือเฉยๆ แต่ร่วมสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินทรัพย์ที่ตัวเองถือด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นแนวคิดที่ยั่งยืนกว่า
ซึ่งก็เริ่มมีตัวอย่างให้เห็นแล้วอย่าง เอ็ม อี ไอ Pharma หรือ เอ็ม ไอ พี ที่ประกาศแผนทำกองทุนสำรอง Litecoin มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมี Citadel สถาบันการเงินรายใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วย
ครับ จุดนี้สำคัญมาก
และแผนของ เอ็ม อี ไอ พี เขาไม่ได้หยุดแค่การถือ Litecoin เป็นเงินสำรองนะคะ เขาตั้งใจชัดเจนว่าจะเอาเงินทุนส่วนหนึ่งไปลงทุนเพิ่มในธุรกิจการขุด แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมอย่าง Litecoin Summit แล้วก็ที่สำคัญคือลงทุนในพวกสตาร์ทอัพที่พัฒนาบริการ DeFi หรือสัญญาอัจฉริยะบนเครือข่าย Litecoin ค่ะ
ชัดเจนเลยว่าต้องการสร้างประโยชน์กลับคืนสู่ระบบนิเวศจริง ๆ
เป็นรูปธรรมมาก ๆ ค่ะ
การเข้ามาของสถาบันอย่าง Citadel ผ่าน เอ็ม อี ไอ พี นี่ถือเป็นสัญญาณที่น่าจับตา แล้วในมุมของนักลงทุนทั่วไปตอนนี้ เขามอง Litecoin กันยังไงบ้างครับ เทียบกับ Bitcoin
นักลงทุนเริ่มมองเห็นคุณค่าพื้นฐานของ Litecoin มากขึ้นนะคะ สินทรัพย์ตัวนี้ถูกมองว่าพื้นฐานเทคโนโลยีแข็งแรง มีประวัติการทำงานยาวนาน แต่ราคามันยังไม่ค่อยสะท้อนปัจจัยพวกนี้เท่าไหร่
เหมือนยังถูกมองข้ามไปบ้าง
ประมาณนั้นค่ะ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหาสินทรัพย์คุณภาพดี ที่ราคาเหมือนจะยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
แล้วโอกาสเรื่อง Spot อี ที เอฟ ล่ะครับ กองทุนที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ Litecoin มีลุ้นแค่ไหนครับ ถ้ามี อี ที เอฟ นี่จะช่วยเปิดทางให้นักลงทุนเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ถึงแม้ตอนนี้จะมีแค่ Bitcoin ที่ได้อนุมัติ Spot อี ที เอฟ ในสหรัฐ แต่คุณสมบัติหลายอย่างของ Litecoin เนี่ยมันคล้ายคลึง Bitcoin มาก
ทั้งเรื่องเทคโนโลยีความเป็นที่ยอมรับ
ใช่ค่ะ ทำให้ Litecoin อยู่ในกลุ่มตัวเต็งต้น ๆ ที่จะได้รับการพิจารณาเลย มีการคาดการณ์กันว่าหน่วยงานกำกับดูแล เขาอาจจะพิจารณาอนุมัติ Spot อี ที เอฟ สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลหลายตัวพร้อม ๆ กัน ซึ่ง Litecoin ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ นอกจากเป็นสินทรัพย์ลงทุนแล้ว Litecoin ยังถูกใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าสถิติน่าสนใจเมื่อเทียบกับ stable coins
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ จากสถิติของผู้บริการจ่ายเงินรายใหญ่อย่าง BitPay หรือ CoinGate เนี่ย Litecoin มักจะติดอันดับ หนึ่ง หรือ สอง เลยนะคะ ในแง่ปริมาณธุรกรรมการใช้จ่ายจริง แซงหน้า Stablecoins เกือบทุกตัว
จริงเหรอครับ สวนทางกับที่หลายคนคิดนะ ว่า stable coin น่าจะใช้เยอะกว่าเพราะมูลค่าคงที่
ใช่ค่ะ เหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งตามมุมมองของคุณชาลีลี ผู้สร้าง Litecoin นะคะ คือคนจำนวนมากเขาเลือกเก็บความมั่งคั่งระยะยาวไว้ในสินทรัพย์อย่าง Litecoin หรือ Bitcoin ก่อน
เหมือนเก็บทองคำหรือแร่เงิน
ประมาณนั้นค่ะ เพราะมันมีจำนวนจำกัด แล้วก็มีแนวโน้มรักษามูลค่าระยะยาวได้ดีกว่า แล้วค่อยแปลงมาใช้จ่ายเมื่อจำเป็น วิธีนี้ช่วยรักษากำลังซื้อได้ดีกว่าการถือ stable coins ที่ผูกกับเงินสกุลปกติ ซึ่งมีโอกาสเสื่อมค่าลงได้
เข้าใจเลยครับ เป็นมุมมองที่อธิบายพฤติกรรมผู้ใช้ได้ชัดเจนขึ้น ทีนี้มีประเด็นที่เคยพูดถึงกันในอดีต เกี่ยวกับคุณชาลีลี เรื่องที่เขาขาย Litecoin ออกไป ตอนนี้เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้มีการชี้แจงมาตลอดนะคะ การขายของคุณชาลีลีช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จุดประสงค์หลักคือต้องการเลี่ยงผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ เพราะตอนนั้นทุกครั้งที่เขาออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับ Litecoin ราคามักจะขยับแรงมาก
การขายก็เพื่อสร้างความชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วราคาที่เขาขายก็เป็นราคาเฉลี่ยประมาณ สองร้อยห้า ดอลลาร์ ไม่ใช่จุดสูงสุดตลอดกาลนะคะ ที่สำคัญคือเงินส่วนใหญ่ที่ได้จากการขายครั้งนั้น เขาบริจาคกลับเข้า Litecoin Foundation เพื่อใช้พัฒนาโครงการต่อไป
เคลียร์นะครับ แล้วการที่เขากลับมามีบทบาทอีกครั้ง โดยเข้าไปลงทุนและนั่งในบอร์ดของ MEIP ล่ะครับ อันนี้บอกอะไรเราได้บ้าง
การตัดสินใจลงทุนใน MEIP ของคุณชาลีลีนี่เป็นการแสดงความเชื่อมั่นที่ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ ต่อทิศทางของบริษัท แล้วก็วิสัยทัศน์ที่นำ Litecoin มาใช้เป็นเงินสำรอง พร้อมกับลงทุนกลับคืนในระบบ
การเข้าไปนั่งในบอร์ดบริหารก็เป็นการเข้าไปช่วยดูแล ให้คำแนะนำเพื่อให้การทำงานของ MEIP สอดคล้องและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการเติบโตของ Litecoin จริง ๆ ถือเป็นสัญญาณบวกแสดงถึงความมุ่งมั่นระยะยาวค่ะ
ครับ ทั้งการเคลื่อนไหวจากสถาบันกลยุทธ์ใหม่ๆ การพัฒนาต่อเนื่องทำให้ภาพของ Litecoin ตอนนี้ดูน่าสนใจมากขึ้นจริง
ใช่ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลต่อสถานะและการยอมรับ Litecoin ในวงกว้างต่อไปยังไง
ๆ ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ
ติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลได้ที่ช่อง coin101 นะคะ